ค่ะก็เมื่อกี้ว่ายมานะคะจากฝั่งสัตหีบนะคะเอ่อกองทัพเรือ
อ่า อ่า
ว่ายมาที่เกาะเนนนะคะ เพื่อมาเก็บขยะ
ครับ ครับ
เอ่อระยะประมาณ สองกิโลนิดๆนะคะใช้เวลาชั่วโมงเกือบเกือบครึ่ง
อืม คลื่นเป็นไงบ้าง
คลื่นลมแรง
แรงนะวันเนี้ยคลื่นลมแรง
<laughs> ว่ายทวนน้ำมานะคะแต่ว่าโชคดีค่ะ
อืม ครับ
มีพี่ตะคอยประกบนะคะ
อ่า
ก็เลยว่ายด้วยความมั่นใจขึ้น
อืมฮึ
ค่ะเดี๋ยวก็เก็บขยะกันค่ะ ช่วยรักษาโลกเนาะ
ในที่เกาะพระหน่อยเกาะพระหน่วย
เกาะพระนี่
หน่วยหน่วยหน่วยมนุษย์กบ
ใช่ มนุษย์กบ
นู่น
นู่น
อ่ามนุษย์กบอยู่นู่น
ค่ะ เต็มเลยค่ะ
อ่าอันนี้เกาะเนนที่เกาะเนน
ค่ะอันนี้เกาะเนนนะคะ
ใช่ที่เราทำขยะเนาะมาเก็บขยะ
ค่ะ ค่ะ ช่วยกัน
ไหนพี่ตาชี้เลย
ตะ
บอดี้บอดี้การ์ดส่วนตัว
มากมากเลยค่ะ
อ่าไหนโอเค